Bitonic Sort คือการเรียงจากรูปแบบที่มีการเพิ่มขึ้นในตอนแรกและลดลงในตอนท้าย ให้อยู่ในรูปแบบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จะทำการเรียงข้อมูลโดยการเปรียบเทียบข้อมูลจากการแบ่งครึ่งเป็นสองฝั่ง คือฝั่งที่เพิ่มขึ้นกับฝั่งที่ลดลง แล้วทำการสลับที่ข้อมูลในฝั่งที่เพิ่มขึ้น ตัวเลขน้อยกว่าจะอยู่ฝั่งซ้ายและมากกว่าจะอยู่ฝั่งขวาของฝั่งที่เพิ่มขึ้น ส่วนในฝั่งที่ลดลงตัวเลขมากกว่าจะอยู่ฝั่งซ้าย และตัวเลขน้อยกว่าจะอยู่ฝั่งขวาของฝั่งที่ลดลง หลังจากที่อยู่ในรูปแบบ Bitonic Sequence ให้ทำการเปรียบเทียบตัวเลขฝั่งเพิ่มขึ้นกับตัวเลขฝั่งลดลง ถ้าตัวเลขฝั่งเพิ่มขึ้นมากกว่าฝั่งที่ลดลง จะทำการสลับที่ตัวเลขสองตัวนั้น โดยจะเปรียบเทียบไปทีละช่องของทั้งสองฝั่ง หลังจากนั้นก็จะทำการเปรียบเทียบเพื่อจัดอยู่ในรูปแบบที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยจะทำการเปรียบเทียบทีละตำแหน่งของแต่ละฝั่ง เมื่อตำแหน่งด้านซ้ายมีค่ามากกว่าตำแหน่งด้านขวา จะทำการสลับตำแหน่งเพื่อให้ฝั่งซ้ายมีค่าน้อยกว่าฝั่งขวา